การแข่งขันแบดมินตันของศึกไทยแลนด์โอเพนมาสเต์เกมวันนี้มีสีสันเป็นอย่างมากนะคะเนื่องจากมีพี่เอสุภชยัยผู้จัดก,การดาราชื่อดังเดินทางมาเข้าร่วมการแข่งขันด้วยค่ะซึ่งดูจากลีลาการเล่นแล้วต้องบอกว่าไม่ธรรมดาเลยทีเดียวค่ะงานนี้พี่เอสุภชยัยศรีวิจิตในวัย48ปีจับคู่กับออมอิทธิกรปัญญางามดีกรีแชมป์โลกแบดมินตันคนหูหนวกลงเล่นในประเภทชายคู่รุ่นอายุ40ปีบีพบกับคู่ของทวัตชยัยไหลเจริญวงกับปันลบเขียวสุทธิ ซึ่งแม้จะเป็นการแข่งขันในศึก Thailand Open Master Games เป็นครั้งแรกแต่ถือว่าพี่เอโชลีลาได้อย่างยอดเยี่ยมโชว์สเตปทั้งตบทั้งหยอดทำคะแนนได้อย่างต่อเนื่องเรียกเสียงกรี๊ดข้างสนามได้ตลอดทั้งเกมซึ่งแน่นอนว่าจบเกมคู่ของเอสุภชัยกับออมอิทธิกรเป็นฝ่ายเอาชนะไปได้2ต่อ1เกมคะแนน17ต่อ21 21ต่อ13และ21ต่อ15ผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศได้สำเร็จ โดยหลังคว้าชัยชนะพี่เอบอกว่าชอบเล่นแบดมินตันมาตั้งแต่เด็กๆและมีความใฝ่ฝันอยากจะเป็นนักกีฬาแบดมินตันซึ่งถือว่าวันนี้ความฝันเป็นจริงแล้วคือจริงๆแล้วพี่เออไม่มีใครรู้ว่าพี่เออชอบตีแบดอยู่ตั้งนานแล้วคือตอนเด็กๆอยากเป็นนักกีฬาแบดมากแต่พ่อแม่บอกว่าถ้าเป็นนักกีฬาแล้วเดี๋ยวเรียนไม่ดี แต่จริงๆแล้วมันเรียนคู่กันไปได้กับกีฬาแล้วเราก็บอกว่าโอเคอย่างนั้นเดี๋ยวฉันจะเรียนให้เสร็จก่อนแล้วเดี๋ยววันหนึ่งไปทรรมาหากินแล้วเดี๋ยวกลับมาเป็นนักกีฬาอีกรอบก็เลยแบบว่าทํมาหากินเป็นเอสุภชัยเป็นผู้จัดก,การดาราที่ทุกคนรู้จักก็เลยตามความฝันตัวเองว่าฉันจะเป็นนักกีฬาแบบก็เลยกลับมาแข่งแล้วก็พี่เอได้ตีอยู่กับน้องอ,อมมะค่ะน้องอ,อมก็เลยมาตีคู่ก็เลยสนุกเลยแบบเหมือนกับสุขภาพแข็งแรงแบบว่าเมื่อก่อนแอบบอกนะคะน้ำตาลขึ้นตอนนี้น้ำตาลก็ไม่มีแล้วค่ะลดแล้วลยอย่างค่คะ ตีจนเบ่งต้านขึ้นแล้วค่ะก็ต้องแบดมินตันนะค่ะช่วยได้เลยค่ะต่ตีดีขนาดนี้ถ้าสมาคมเรียกไปตีทีมชาติจะไคะยินดีเลยค่ะยินดีไปกับสมาคมทีมชาติเลยค่ะพี่เอก็ตีอยู่กับทางสมาคมซึ่งพี่เอก็ฝีมือไม่พอยสมาคมเลยนะคะคือจริงๆอ่ะพี่เอว่ากีฬา มันดีทุกอย่างเลยแล้วยิ่งกีฬาแบบนี้ค่ะเราใช้ชื่อว่ากีฬาของผู้สูงอายุแต่จริงๆแล้วอ่ะไม่ได้สูงอายุเลยเขาเรียกซีเนียซีเนียคืออะไรคือรุ่นใหญ่ดารายังมีรุ่นใหญ่เลยแล้วรุ่นใหญ่อ่ะฝีมือทั้งนั้นเลยฝีมือเก่งกว่ารุ่นเด็กอีกเพราะฉะนั้นกีฬาก็เหมือนกันกีฬาซีเนียคือกีฬาของคนมีฝีมือเยอะมา,มาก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 สมัครกันมาเลยสุขภาพจะได้แข็งแรงเพราะฉะนั้นกีฬาคือยาวิเศษนะคะเชื่อพี่เอมันจะทําให้คุณะค่ะสุขภาพแข็งแรงแล้วก็วิ่งตามใครก็ได้ ไช่เดียค่ะดูพี่เอสิคะเห็นไหมคะเห็นไหมคะนี่ค่ะสำหรับเอสุภชัยศรีวิจิตเตรียมลงแข่งขันรอบรองชนะเลิศในวันที่15มกราคมนี้ถ้าหากชนะอีกหนึ่งนัดก็จะผ่านเข้าสู่รอบทิงชนะเลิศในวันที่16มกราคมต่อไป ต่อก,การแข่งขันฟุตบอลที่สนามตินสุลานนรุ่นมาสเตอร์อายุระหว่าง40 55ปีรอบชิงชนะเลิศเป็นการพบกันระหว่างทีมอาวุโสปัตตานีที่มีแวหมะนาวาวีไฮยีอาซาอาดีตนักเตะของแข้งปัตตานีเอฟรับหน้าที่กับตันทีมพบกับทีมบ้านป้นปอนสุขสงขลาทีมเต็งหนึ่งประจํารายการที่อุดมไปด้วยอดีตดาวดังจากทีมสงขลา FC ในศึกฟุตบอลลีกพวงด้วยอดีตนักเตะทีมชาติไทยชุด,ดรีมทีมอย่างศิลัสักคเดลี โดยเครื่องแรกเป็นบ้านป้อมสุขที่ครองเกมไว้ได้ทั้งหมดและเปิดเกมบุกพับสนามใส่แข้งปัตตานีข้างเดียวและได้ประตูนำไปก่อน1นนาที33จากผลงานของชัยรัตน์มัตสุริอดีตผู้เล่นจากสโมสรสงขลา f อแต่กลับมาเล่นในเครื่องหลังทีมอาวุโสป,ปัตตานีโชว์ฟอร์มได้วูบวาบมากขึ้นและก่อนหมดเวลา7นาทีแข้งอาวุโสป,ปัตตานีก็ทำแฟนเจ้าภาพช็อกทั้งสนามด้วยการทำประตูตีเสมอนหนึ่งหนึ่งได้สำเร็จจากผลงานของบุสลีสาและ และหมดเวลาด้วยสกอร์นี้ทำให้ต้องตัดสินหาแชมป์ด้วยการดวลลูกโทษก่อนจะเป็นแข้งอาวุโสปัตตานีที่เฉิงนชนะไป5ประตูต่อ4พลิกล็อกค้นเจ้าภาพเต็งหนึ่งของรายการคว้าเหรียญทองรุ่นมาสเตอร์40-55ปีท่แลนด์โอเพนมาสเตอร์เกมครั้งที่2ได้สำเร็จบานปอนสุขได้เหรียญเงินและเหรียญทองแดงเป็นของทีมนาราเอฟซีเป้าหมายของเรานะครับเราเตรียมทีมในครั้งนี้มีเพียงแค่60%นเท่านั้นเองยังไม่ถึงนะครับ แต่ทั้งนี้เลยทั้งนั้นเป็นเด็กที่อยู่ในพื้นที่ปัตตานีทั้งหมดซึ่งมารวมตัวกันเล่นถือว่าเป็นโอกาสที่ดีนะคำนั้นนะได้ประลองโชนาเมนต์นี้ก็คือรายการมาสตเอร์ขับนะครับเราจะได้เห็นว่าจุดอ่อนเราอยู่ตรงไหนแล้วนกะ็จุดแข็งเรามีอยู่แล้วแต่เราต้องไปปรับการแข่งขันกีฬาแห่งชาติอีกทีนะ นะครับครับผมเชบก็วันนี้นะครับก็ต้องที่ประสบความสําเร็จไม่ใช่ว่าอยู่ที่ผมกับท่านอาจารย์นะครับวันนี้อยู่ที่น้องๆด้วยนะครับที่สามารถเล่นได้เต็มที่ได้เต็มความสามารถทําให้ประสบความสําเร็จในวันนี้แล้วก็วันนี้ก็ต้องฝากแฟนบอลที่ติดตามนะครับก็ต้องให้เป็นเชียร์กำลังใจต่อไปให้กับทีมเราเอาสุขปัตนีครับขอบคุณครับ สำหรับการแข่งขันเทนนิสโอเพ่นมาสก์เกมส์ครั้งที่2ยังเหลือการแข่งขันใน2วันสุดท้ายโดยยังมีชิงชัยอีกหลายชนิดกีฬาทั้งเทเบิลเทนนิสพะกายลีลาดสีปักตะกร้อว่ายน้ำและกระดานยืนพายพรชนกฉลาดแย้มรายงาน